จากร้านมองอำเภอนะคะ ร้านอาหารท้องถิ่นที่ ราคา
ย่อมเยานะ
ย่อมเยา
ยำยาวมาก อร่อยด้วย
กุ้งกุ้งสี่ตัวโลราคาพันกิโลละพันสามนะคะ
ใช่
เรากินคนละตัวเรามาสามคนกินคนละตัวก็ประมาณเจ็ดขีดเนาะ
เอาเราเอาตัวใหญ่สุด
เจ็ดขีดใช่ตัวใหญ่สุดเจ็ดขีดสามตัวนะคะก็เฉลี่ยตัวละสามร้อย
ทำแอร์
เดี๋ยวเราจะโอเคออกไป เรามาถนนธรรมดาแต่ขากลับเราจะข้ามเรือข้ามนั่งเรือเอารถข้ามฟาก
ครั้งแรก
ไปขึ้นที่ไหน
ที่จะไป
ตรงฝั่งบางปะอินตลาดบางปะอินหรือฝั่งพระราชวังบางปะอินนะตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้าม
อำเภอ อำเภอบางปะอินอะไรประมาณ
นี่ไงชำระค่าโดยสารค่าเรือป้ายหน้าเห็นป้ายพิมพ์เนี่ยข้างหน้า
ตรงไหนอ่ะ
อ่าฮะ
ข้างหน้าเห็นป้ายจุดชำระค่าโดยสารอ่ะ
อ๋อนี่ไง
จุดชำระค่าโดยสารนี่ไงฝั่งขวามือแล้วก็เอารถขึ้นเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เทียบเลย
โอเคโอ้ drive thru นะเนี่ย
ใช่ค่ะ เท่าไหร่อะคะ
โอเคเท่าไหร่คะ
จากอ๋อรถใหญ่
ใช่เท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะ
สามสิบบาท
โอเคสามสิบบาท โอเคจะมีรถจักรยานมอเตอร์ไซค์สิบบาท
มีเงินสดไหม
คนสิบบาท
อ๋อเอาลงเรือเนี่ยเหรอคะ
ใช่นี่ไงรอลงเรือโอเคนี่จุดชำระคน
ใช่ลงเรือนี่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 เอ้ยเราต้องถอยเข้าปะหรือยังไงอะ
เข้าตรงนั้นปะ
ถอยหลังลงนะคะถอยหลังลงใช่ค่ะ
ถอยหลังลงอ๋อค่ะถอยหลังลง
โอเคเขาให้ถอยหลังอ่าเรือตรงนั้นนะ
เข้าตรงนั้นใช่ไหมคะ
เข้าตรงรูนั่นนะพิม
ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งอำเภอบางปะอิน
อุ้ย เขาบอกว่าถอยหลังลงเรา
นี่เรือเทียบท่าแล้วนะคะ รถเราก็จอดรอที่จะลงอันนี้จุดนั่งรอรถ ค่าตั๋วข้ามฟากรถยนต์พันยี่สิบสามสิบบาทนะคะ จอด เวลาลงเขาก็ให้เอา ตูดลง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพระราชอ่าพระราชวังบางปะอินนะคะ เป็นวัดวิเวกธรรมประวัติ แล้วก็ถัดไปจะเป็นพระราชวังบางปะอิน นี่รถมาแล้ว เราก็วิ่งขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวให้รถเรา ลงมาเลย ลงได้เลย เราก็นั่งลุ้น โอเค เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น <laughs> ไปเลยอย่าช้า เหยียบเลย
กล้องหลังมีนี่ใช่ไหม
ใช่
นี่เป็นกำลัง
ลุ้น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 
แค่แค่รู้ยาวไป
โอเค เยี่ยม หักหักหักได้แล้ว
พวงมาลัยได้เลย
เก่งมาก <laughs> อันนี้ก็ลุ้น <laughs> ผู้โดยสารไม่กล้านั่งเลย ไม่กล้าไม่กล้านั่งด้วยอ่ะ <laughs> ผู้โดยสารไม่กล้านั่งด้วย โอเค เก่งมาก พอแล้ว มีอีกไหมไม่มี อย่าบอกว่าเราคันเดียวเลย เดี๋ยวเราก็จะข้าม อันไหนที่เป็นวัดนิเวศอะวัดนิเวศอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมประภาคาร วัดนิเวศอยู่ตรงนี้ อันนั้นเป็นพระราชวังบางปะอิน
คิมคิมเบียดเบียดหน่อยไหมเหลือเหลือใครใคร
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เผื่อแบบใช้ช่องไว้ค่ะ
ไม่มันนี่ไงได้ นี่อันนั้นจะเป็นร้านนั่งมองอำเภอ อันนี้จะเป็นอำเภอ บางปะอิน พระราชวังไม่ใช่อำเภอบางปะอิน วัดนิเวศเป็นอยู่ในเกาะกลางนะคะ อ่าอันนี้ร้านนางมอง ร้านมองอำเภอที่เราไปทานข้าวกันมา
โอ้หาเพื่อน
อ้าออกเลยเหรอ
ใช่
เราไม่ใส่ชูชีพกันเหรอ <laughs> อาการเป็นยังไงคะ ตื่นเต้นไหมสัมภาษณ์หน่อย
ตื่นเต้นมากครั้งแรกถอยหลังเข้าด้วยเนี่ย
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น รีวิวการ เอาเรือข้ามฟาก ที่อำเภอบางปะอินนะคะทุกคน นี่ นี่ก็จะเป็นคนขับเรือจะอยู่ตรงโน้น ครั้งนี้ก็จะมีรถ เย้ บ๊ายบาย ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที <laughs> ข้ามไปนิดเดียวแต่ถ้าเราอ้อมนะ เราก็ต้องอ้อมไกลเลยนะทุกคน ถ้าเราอ้อม เราก็ต้องอ้อมไกลเลย อันนี้จะเป็นเส้นทางที่ ประหยัดที่สุด อันนี้มาอำเภออะไร อำเภอบางเลนเหรอ อำเภออะไรนะ ร้านมองอำเภอ
บางปะอินไม่ใช่เหรอ
ตรงฝั่งเนี้ยเป็นเขตอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวรอติดตาม เดี๋ยวรอติดตามตอนไปถึงนะ นั่นคือน่าจะเป็นอันนั้นคือเป็น
คนละหก ห้าร้อย
ท่าเรือข้ามฟากใช่ไหม
กับห้าโมงพูดตรงๆนะแต่พูด พูดมาสามตัวตัวละสาม
เหมาเลยอ่ะ เหมาเรือข้ามฟากสามสิบบาทนะทุกคน <laughs> อันนี้ที่ขับรถก็จะมีข้อห้ามนะ กรุณาดับเครื่องขณะจอดรถบนเรือ ให้นั่งซ้อนท้ายลงจากรถจักรยานยนต์ รถยนต์ดึงเบรกมือทุกครั้งขณะจอดรถบนเรือ นี่ใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคน เราก็มานั่งรอตรงนี้ได้เพราะผู้โดยสารจะนั่งรอเย็นๆ อ่า โอเค ถึงแล้ว
เว้ยเว้ย
อันนี้อันนั้นก็จะเป็นอีกร้านอาหารหนึ่งนะ ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยไอทีมขับรถลงเรือนะ ระวังข้ามฝั่ง
<laughs>
นะ
เป็นการท่องเที่ยวใกล้บ้าน
มันจะสวยนะ
สวยๆ ตื่นเต้นดี
สามสิบบาทสามสิบบาท
ใครอยากให้น้ำเหรอ
ไออิ๋ว
ไอ้อิ๋ว
เอาอยุธยาสิจะอยู่ที่ไหนล่ะคะเนาะ
ไม่ต้องไกลหรอกบ้านเรามีที่เที่ยวเยอะ
เรามาเที่ยวบ้านเรานะเนี่ยเราไปเที่ยวที่ไหน
นี่เรามาจากฝั่งโน้นนะทุกคน
เหรอเที่ยวลพบุรีเขาวง
สี่นาทีเอ๊ะไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้ว
เอาแล้วลงมายัง
นี่
เหรอ
อุ้ยหอม
เออช่วยเดิน
อันนั้นฝั่งโน้นก็หอมกุ้งเผา
ไปไม่รู้จะออกกำลังกายไปที่นี่
อันก็เป็นร้านอาหาร แต่เป็นร้านอาหารใหญ่ แต่เรา
ดูไงน้ำสบายแล้ว
ลงแล้วอ่ะฝั่งตรงนั้นก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ที่เราข้ามฟากอยู่นะคะทุกคน
แล้วนี่ไงต้องมาลงเรือข้ามฝั่งเอ๊ะจะไปที่
นะ นี่เขาก็จะเปิดอันนี้
อยุธยาเนี่ย อยุธยาฝา
ก็จะขับลง อ่ะมาพร้อมพิมพ์เลย
เออ
โอเค นี่ก็จอดแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาจะ
มาถึงละ โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เขาลงมาก่อน
อ๋อต้องให้เขาลงมาก่อนใช่ไหม
อันตราย เออ ก็เขาไม่รอให้เราขึ้น <laughs> อย่าเพิ่ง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 
เออพวกนี้เขาเป็นอะไรกันอ่ะ ไม่มันต้องเราขึ้น
จริงๆ
เรา
ก่อนสิ
ขึ้นก่อนใช่
ต้องขึ้นก่อนเราต้องขึ้นก่อนไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มอไซค์เขากูไม่ได้ขึ้นไงวะ
เออ
เราต้องขึ้น
โอเค
มันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ไงแล้วก็
ว้า
ออกมาจากปลายสะพาน
เดินวนท้าแดดม้วนตัวด้วยกูก็ไม่กลัวดำเลยแดดประเทศไทย
โอเค
โอ้
รับวิตามินดี
โอ้โหค่อยๆค่อยๆค่อยๆได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้
โอเค
โอเค เอ้ยมันมีร้านอาหารตรงนี้ด้วย
เออ ใช่ ชื่อร้านอะไรนะเดี๋ยว
ต้นน้ำ
ใช่เหรอ
อ่า ใช่ อันนี้